ฟักทองสังขยาจ้ะ วันนี้ภูมิใจนำเสนอนะ จริงๆไม่ได้ทำนานแล้ว มันต้องเริ่ม เพราะว่าฟักทองสังขยาเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่ทำอาจจะมีปัญหาอันดับแรกเลย 1. ฟักทองแตก 2. เนื้อไม่เนียน เห็นไหมของกบเนื้อเนียน กิ๊บเลย มันก็ขึ้นอยู่กับอันดับแรกเลย เราต้องเลือกฟักทองเป็นก่อน ฟักทองจะต้องเป็นฟักทองแก่ เนื้อแน่นๆนะคะ หนาๆได้ก็ดีเนาะ เสร็จแล้ว สิ่งที่เราทำคือเราเจาะเปิดฝานะ เจาะเปิดฝาแบบนี้นะ คว้านข้างในเอาไส้ออกนะคะ หลังจากที่เราคว้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ล้างทำความสะอาด คว่ำให้แห้งนะ ข้างในแห้งแล้ว ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะใส่กะทินะคะ ใส่ไข่ไก่เท่าไหร่ หลักๆคือส่วนผสมของสังขยาก็มีแค่กะทิ ไข่ไก่ น้ำตาล แล้วก็เกลือ แค่นั้นเอง แต่เราจะใส่อัตราส่วนเท่าไหร่ มันถึงจะพอดี วิธีง่ายๆ เราทำกี่ลูกอะคะ เราทำกี่ลูกปุ๊บ ข้างในเราล้างคว่ำไว้ใช่ไหม เราเอาน้ำใส่ น้ำเปล่า ใส่ลงไป แล้วก็เทใส่ถ้วยตวง ตุ้ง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  ทำ2ลูก กบก็เท2ลูก 2ลูกที่กบได้มาเนี่ย จะอยู่ในอัตราส่วนที่น้ำเราจะได้อยู่ที่ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ ก็รินน้ำออก แล้วคว่ำฟักทองให้แห้งไว้ กบใส่ใช้กะทิครึ่งถ้วยนั่นแหละนะ ในเมื่อมันครึ่งถ้วยปุ๊บ กบใส่ไข่ไก่แค่ฟองเดียว มันเป็นอัตราส่วนที่ไปด้วยกันนะ ถ้าน้ำสักประมาณ1ถ้วย กะทิประมาณ1ถ้วยก็ใส่ไข่ไก่2ฟองนะคะ น้ำตาลใช้แค่15กรัมก็พอ น้ำตาลปี๊บนะ ไม่เอา กบไม่เอาน้ำตาลทราย ใช้น้ำตาลปี๊บนะ แล้วก็ใส่เกลือไปตัดรสนิดนึงนะ น้ำตาลไม่ต้องเยอะ เพราะว่าฟักทองมันหวานอยู่แล้ว พอเราทำสังขยาเสร็จ ความหวานของฟักทองจะแอบซอบเข้ามานะคะ ขยำกะทิไข่ไก่ ใบเตย เกลือ เข้าด้วยกัน ขยำใบเตยตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ง่ายๆ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จ ขยำจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะ เสร็จแล้ว เราจะรู้ไงหวานพอยัง เอานี้แตะๆ ชิมเลย ไม่เป็นไร ไม่ตายหรอก นิดเดียว พอชิมไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ โอเค หวานใช้ได้ ให้หวานอ่อนๆนะ จะสังเกตว่าไข่ไก่ตอนช่วงนั้นจะไม่มีกลิ่นคาวเลย เพราะเราขยำใบเตยเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไปกรองนะคะ กรอง2ครั้ง 3ครั้ง แล้วแต่ แล้วเราก็กรอกกลับเข้าไปในฟักทองนะ เอาฟักทองใส่ไปในถ้วยที่ขนาดพอดีกับลูกฟักทอง ตั้งซึ้งนะคะ เสร็จแล้วเร่งไฟให้เดือด พอเดือดเสร็จหรี่เป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อน แล้วก็นึ่งประมาณ 45 นาทีหรือขึ้นอยู่กับลูกฟักทองที่เราใช้ ถ้าลูกใหญ่ก็นานหน่อย ถ้าลูกเล็กก็น้อยหน่อยก็ดูนะคะ พอฟักทองสุกปุ๊บ เอาออกจากซึ้ง อย่าเพิ่งผ่า ทิ้งให้เย็นก่อน เพราะถ้าผ่าตอนนั้นเลย เขายังไม่เซ็ตตัว มันจะไม่ได้ลูก อย่าเพิ่งผ่านะสำคัญ เย็นก่อนแล้วค่อยผ่า พอผ่ามา ถ้าเราใช้ไฟอ่อนจะได้เนื้อคัสตาร์ดแบบนี้เลย แล้วก็ไม่แตก ในส่วนของดอกไม้ทำหล่นก็นั่งทำระหว่างรอน้ำเดือด ไม่มีอะไร ใบเตยมันเหลือ เอามาทำเล่น โอเค ชิม เห็นไหมเนื้อแน่น จุ๊บฟูสังขยาจะหวานอ่อนๆนะ มีความหวานของตัวฟักทองด้วย เป็นของที่ทำง่าย วัตถุดิบน้อย แต่ต้องมีเทคนิคนิดนึง อร่อย ว่ะ